ข่าวดีอย่างมากครับพี่น้องข่าวดีแห้งสำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้นะครับนะไปดูที่การจัดอันดับมิวสิกวิดีโอยอดนิยมทั่วโลกนะครับนะคลิปของน้องเพลงของน้องนะครับ อยู่ที่อันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกนะครับผมเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนั่นแหละนะครับ ส่วนอันดับอื่นๆนี่บ่าวชนบ่ขอไปเอ่อพอพอชนบ่ขอไปบอกถึงนะครับ เพราะว่าอ่าผมก็บ่ฮู้ว่าเขามีลิขสิทธิ์อิหยังหรือเปล่านะครับเนาะอ่าส่วนเรื่องอ่าเพลงนี่ถือว่าน่าจะเป็นเพลงหมอลำเพลงแรกนะครับ หรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่ที่เคยที่เคยอันนี้มากก็คือบ่เคยได้ยินบ่เคยเห็นว่าเพลงหมอลำไปติดอันดับอันดับโลกอ่าต่ำกว่าหนึ่งร้อยอันดับแรกของโลกนี่บ่เคยได้ยินนะครับเนาะและบาดนี้ก็อุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นคนสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วนะครับอ่าพาวงหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงดังเปรียงปังขึ้นมาในปีนี้สุดยอดครับตั้งแต่น้องก้าวเข้ามาแล้วก็สร้างน้องก็สร้างอ่าสร้างสถิติสร้างหยังมากมายไปหมดเลยนะครับรางวงรางวัลอะไรกวาดมาหมดแล้วนะครับ แต่ว่าได้กวาดมาทุกรางวัลเด้ออย่าสิ <laughs> อย่าสิว่าไปเป็นดามงดราม่าอีกละนะครับ แต่กะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะครับ เป็นหมอลำนะเพลงแรกที่ติดอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลก มีข่าวแว่วๆมาว่านะครับนะตอนนี้น้องขยับขึ้นที่อันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก แต่ว่าผมไปเมืองแล้ว มันบ่มีขยับบ่ได้ขยับหยังเลยครับ หรือเป็นที่อินเทอร์เน็ตผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เข้าไปเมืองหลายรอบผมก็ว่าผมสิแก้แก้คลิปอยู่ว่าเอ่อต้องแก้เป็นอันดับ สิบเจ็ด ด้วยหรือเปล่า แต่เข้าไปเมืองหลายรอบแล้วก็ยังอันดับที่เก้าสิบแปดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าน้องสร้างประวัติศาสตร์นะสำหรับวงการหมอลำแล้วก็สร้างอีหยังเยอะแยะไปหมดเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ไว้อย่างมากมายนะครับโอ้ยบอกไปก็ตื่นเต้นเนาะพอชนตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นหลายแล้วก็ดีใจอ่าดีใจนำบอสโจ ผู้อยู่เบื้องหลังตัวจริง ผู้ปลุกผู้ปลุกปั้น ผู้นำเพลงนี้ให้น้องร้อง ผู้ที่ให้โอกาสน้องจนน้องได้มีทุกวันนี้แล้วก็มีวันนี้แล้วก็มีวันที่ติดอันดับโลกในวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกื้อกูลกัน เกื้อหนุนกันครับพี่น้องนะครับก็มีบอสโจกับมีน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับมีน้องอุ๋งอิ๋งกับมีบอสโจทุกวันนี้ก็คือเกื้อหนุนกันอ่าก็นั่นแหละนะครับ นี่คือความสุขในการได้ติดตามได้ดูได้รับชม ได้ฟังฟังเพลงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่คือความสุขของ เอฟ ซี ครับแม้กระทั่งคนทำคลิปอย่างผมก็มีความสุขอย่างมาก ที่เห็นความสำเร็จก็คือ เพลงติดอันดับโลกนี่นะแล้วบ่แม่นเพลงสตริงบ่แม่นเพลง ลูกทุ่งบ่แม่นเพลงหยังหมอลำซึ่งเป็นอะไรที่ เซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์มากครับพี่น้อง หมอลำติดอันดับโลกโอ้ยพ่อชลเกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละอายุกับปานนี้แล้วนะครับเนาะเพิ่งจะเคยเห็น สั่นแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับกล้องสั่นแน่มือก็สั่นอิหยังก็สั่นหมด <laughs> ดีใจนะมีหลาน้อย นะครับ แล้วก็ ดีใจนำอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นฮู้ข่าวหรือยังบ่ฮู้ว่าอีหลาน้อยฮู้ข่าวหรือยังบ่ฮู้ว่าวัดโจฮู้ฮู้ข่าวหรือยังว่าเพลงติดอันดับโลก อาจารย์ผมว่าทุกคนท่านฮู้ข่าวนี่ดีใจกันหมดแล้ว เราสิได้เห็นอันนี้อีก <laughs> สิได้เห็นมันเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์อีกหรือเปล่ามื้อแลงนะครับ <laughs> นะครับแต่ตั้งแต่ติดหนึ่งนะมื้อแลงก็ยังเฮ็ดคอนเทนต์อยู่เนาะบอสโจนะครับก็ อ่ะแต่แม่นเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์อีกมื้อนี้ก็สิได้เบิ่งว่าเออสิเป็นตาหัวปานใดนะครับเนาะ สำหรับเพลง เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับโอ้ยสุดยอดนะครับอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะครับแต่งได้แต่งเนื้อทำเนื้อร้องทำนองได้ดีมากแล้วก็อาจารย์ผู้เรียบเรียบเรียงดนตรีผมก็ลืมชื่อเพิ่นนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ เฮ็ดให้น้องมีทุกวันนี้นะครับ เดินทางมาถึงทุกวันนี้ วันนี้ได้ขอบคุณอาจารย์วิกภูมิลินทร์ขอบคุณบอสโจผู้ให้โอกาสขอบคุณท่านทนายเอที่คอยขัดเกลาร่วมกัน ขอบคุณทีมนำเพชรสตูดิโอที่สร้างสรรค์มิวสิก เอ็ม วี เพลง ออกมาได้อย่างลงตัวสวยงาม นะครับสมบูรณ์แบบ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ เกื้อหนุนที่ผลักดันที่ยู่หลังดัน แอลดันก้นไปให้จนถึงจุด จุดหมายปลายทาง ส่วนในอันดับ มาแรง นะครับ ตัวนี้คนละอย่างกันนะครับกับอันดับโลกตัวนี้หนึ่งในมาแรงก็ยังติดหนึ่งในมาแรงประเทศไทยอยู่ในหมวดเพลงแล้วก็ ยอดวิวก็อยู่ที่ห้าล้าน น่าจะละห้าล้านหกแสนวิวแล้วนะนะครับห้าล้านหกแสนวิวน่าจะได้แล้วแหละตอนนี้นะครับสุดยอดครับ ผมคิดว่ามื้อคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันลอยกระทงนี้คิดว่า ไม่เกินเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบเจ็ดน่าจะถึงหกล้านวิวผมคิดว่าจังสันนะครับอีกสี่ล้านเอ้ยอีกสี่แสนวิวนะครับ สิบ่ได้บ่คือพี่น้องนะซอยกัน <laughs> นะทุกคนนี่อยากให้อีหลาน้อยหนึ่งละ หนึ่งหนึ่งละที่คือความหมายคืออยากให้ติดหนึ่งในมาแรงนานๆสอง อยากให้ยอดวิวถึงสิบล้านวิวเร็วๆสาม มานี่มาอันใหม่แล้วบาดนี้มาอันใหม่มาอันใหม่ก็คืออันดับโลกนี่อยากให้พุ่งขึ้นไปอีกนะขึ้นพุ่งขึ้นไปอีกอ่าแต่ก็อยากให้ ขึ้นถึงอันดับที่สูงที่สุดให้ได้เลยนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่า มันเป็นประวัติศาสตร์นะพี่น้องประวัติศาสตร์ มันไม่ใช่ลูกทุ่ง ไม่ใช่ อ่า สตริง ไม่ใช่ฮิปฮอปอิหยังก็เป็นหมอลำ วัฒนธรรมอีสาน ที่ เอฟ ซี แฟนคลับซอยกันผลักดันอ่าเกื้อหนุน อุ้มชูแล้วก็มี อ่าชาวต่างชาติเพิ่นมาซอยแชร์ซอยหยังเนาะครับด้วยการทำคลิปวิดีโออ่าบ่ว่าสิเป็นการเอ่อ reaction การอิหยังก็สร้างนะครับเอาไปเฮ็ดหยังต่างๆนี่แหละ เป็นการเผยแพร่ไปในตัวโดยที่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย นี่ก็คืออ่าคือคือคือผลผลพลอยได้ของของโลกออนไลน์ออนไลน์นะครับของการที่อ่าเพิ่นเห็นว่าเออ เอฟ ซี แฟนคลับชื่นชอบหลายเพิ่นก็เลยมาเบิ่งเอ๊ะมันเป็นแนวใดคือจังอันนี้เพิ่นก็เริ่มพากันมาเฮ็ดแล้วบาดนี้เฮ็ดหลายขนาดครับบ่แม่นเฮ็ดแต่เพลงเดียวนะครับ เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับเป็นเพลงแรกที่เขาเฮ็ดเพลงที่สองก็คือที่ผมไปเห็นนะครับเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน เอ่อ เลือกเขาสะอ้าย ล่าสุดที่เห็นก็คือเพลงของพ่อโจคือยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นแม่นอ้าย ก็เอาไปเฮ็ดคือกันเอาไปรี่คือกันโอ้สุดยอดมากครับพี่น้องสุดยอดมากนี่ สุดยอดนะสุดยอดปรากฏการณ์ครับปรากฏการณ์ผมดีใจเพราะผมเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ อยู่ตรงนั้นนะครับนะ เอฟ ซี คือกัน เอฟ ซี ก็ดีใจกันนั่นบ่ครับดีใจบ่แพ้กันครับพ่อชลแม่นบ่ที่ได้ซอยกัน สุดยอดครับทุกท่านทุกท่านสุดยอดผู้อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังผู้ คอยผลักดันก็คือ เอฟ ซี นี่ทุกคนดีใจหมดนะครับนะไม่ไม่ไม่เว้นแม้กระทั่งผมนะครับดีใจนำดีใจทุกคนทำได้ทุกคนทำสำเร็จนะครับอยากให้อันดับน้องขึ้นสูงกว่านี้นะครับ เลื่อนจากเก้าสิบแปดท่านผมไปนอนกลางเว้นนี่สี่ท่านบนอตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วว่าสิไปนอนว่าเออฝันให้อีหลาขึ้นถึงถึงอันดับหนึ่ง <laughs> อันดับหนึ่ง อันนี้คือบอกเล่นๆนะครับสมมติว่าติดอันเอ่อติดอันดับหนึ่ง มิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมอันดับโลก หนึ่งในมาแรงในหมวดเพลง สิบล้านวิวในพริบตาอะไรประมาณเนี่ย คือมันเป็นความฝันน่ะแต่ว่าถ้าฝันแล้วมีความสุขก็อยากฝันแน่เนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ